มือหน้าแต่หน้ายังตั้งอยู่นะหน้ายังตั้งอยู่เปิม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 คราวนี้เราจะเป่ายิงฉุบในระดับขั้นของเราเท่านั้น สมมุติเราเป็นสเปิร์มเราต้องเป่ากับสเปิร์มเท่านั้น สเปิร์มสองตัวก็จะเปิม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 เป่ายิงเฮ้ เฮ้
ฉันชนะ
แพ้ คนที่แพ้ คนอะไรนะ เมื่อกี้กันไกล
ไกล
อะไร ฉันเล่นไม่เป็นมันเป็นมุมกล้อง
เอาฟังฟังฟังอ่ะคุณชนะ
เป็นกันไกลปุ๊บแพ้ใช่ไหมคนที่แพ้ต้องเป็นอะไรเป็นสเปิร์มต่อไปก็เปิมไปเรื่อยๆจนไปเจอเปิมด้วยกันถึงจะเป่าได้อีกรอบนึง
ต่อไป แล้วคนชนะเป็นอะไรคะ
คนชนะจะถูกวิวัฒนาการไปเป็นขั้นถัดไปสเปิร์มไปปุ๊บจะเจอไข่ ไข่นะคะไข่จะมีท่าคุยเราต้องแปลงท่าหรือเปล่าอ่ะมันแบบออกอากาศ
เราไม่รู้นะอันนี้ของเธอ
เปลี่ยนคำแล้วกันปกติมันจะทะลึ่งก็เป็นท่าเดิมแต่เปลี่ยนคำเป็นไข่ ไข่เป็นท่านี้ไข่ ไข่ไข่ไปเรื่อยๆไข่จะเคลื่อนที่ได้แต่ในแนวขวางไข่ไข่ไปเรื่อยๆ
แล้วถ้าคิดดูถ้าเราไม่ชนะไปเรื่อยๆล่ะเราก็จะอยู่อย่างนี้ไปเรื่อยๆ
อ่ะทวนให้คุณใหม่นะ เราจะเป่ายิงฉุบวิวัฒนาการไปเรื่อยๆถ้าเกิดเป่ายังไม่ชนะก็เป็นขั้นเดิมไปเรื่อยๆถ้าเป่ายิงฉุบชนะเลื่อนขั้นขั้นแรกเป็นสเปิร์ม
จะมาทะเรื่องก็ฝั่ง
flashback ลงไปหน้าตั้งแล้วพูดว่าไงคะ
ปึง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 
เปิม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 โอเค
ขั้นที่สองค่ะ
คราวนี้ขั้นที่สองถ้าใครเป่าชนะจะวิวัฒนาการไปเป็นไข่ ไข่จะเป็นอย่างนี้ไข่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 จะเคลื่อนที่แนวข้างได้อย่างเดียว
ใส่
แนวข้างได้อย่างเดียว
อ้าวขั้นต่อไปมีไหมขั้นต่อไปหมดยัง
โอเค ไข่ มีพอไข่ปุ๊บไข่ไปวิวัฒนาการเป็นตัวอ่อน ตัวอ่อนจะเป็นท่านี้
อ่อนอ่อน
ตัวอ่อน
อ่อนจริงๆ
แต่ต้องสตาร์ทที่มือขึ้นข้างบนแล้วอ่อนลงมาข้างล่าง อ่ะพร้อมกัน1 2 3อ่ะตัวอ่อนเป่ายิงฉุบเสร็จ เป่ายิงฉุบปุ๊บคนที่ชนะจะกลายเป็นคนละ
อืม
แต่เดี๋ยวนี้โลกก็เปลี่ยนไปเราจะวิวัฒนาการไปเป็นตุ๊ดละกัน วิวัฒนาการไปเป็นตุ๊ดท่าก็คืออ้ายอ้ายส่วนผู้หญิงจะวิวัฒนาการไปเป็นทอมเฮ้ย ผู้หญิงเป็นท่านี้ผู้ชายเป็นท่าอ้ายอ้ายโอเคพร้อมกันนะ
พร้อม
1 2 3เฮ้ยเฮ้ยโอเค
ทำชัดๆนะอย่ามากักนะ
อ่ะ และถ้าเกิดใครเป่ายิงฉุบชนะอีกครั้งสุดท้ายก็ถือว่าอวตารมานั่งได้แต่ถ้าเกิดยังไม่ชนะและเป็นสเปิร์มไปเรื่อยๆแกก็เปิมเปิมไปเรื่อยๆแกก็ไข่ไข่ไข่ของแกไปเรื่อยๆไม่มีคนเป่าก็เป็นไปเรื่อยๆอ่ะ
เราไม่มีคนเป่าด้วยด้วยนะ จะไม่มีคนเป่าด้วย ดูแบบว่าแบ่งชนชั้นอะ
เรามาทบทวนกันอันแรกเป็นอะไรคะ อ่ะอันที่สองเป็นอะไร ไข่ไข่อันที่สามเป็นอะไรโอ้ย เอ้ยเอ้ยอันที่สี่เป็นไร เฮ้ย เอ้ย ผู้หญิงผู้ชายอย่ามากาเถอะรู้ว่าทำได้มากกว่านี้ขอให้ไปให้สุด ถ้าชนะคนนี้เป็นไงคะ นั่ง ใครแพ้และอยู่ในระดับขั้นนั้นก็เดี๋ยวออกมาเป็นตัวแทนขั้นที่เหลือนะคะพร้อมเนาะอ่ะกระจายทั่วห้อง
ปล่อยปล่อยปล่อย
เป่ายิงฉุบได้แค่เฉพาะในระดับขั้นเดียวกับตัวเองเท่านั้น ห้ามถามเพื่อนว่าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใครสเปิร์มไม่ได้เราต้องทำเพื่อท่าจนเพื่อนเข้าใจ
แต่ถ้าแพ้ไม่ต้องลดระดับใช่ไหมครับ
ไม่ต้องไม่ต้อง
รถไปไหนล่ะ
โอเคพร้อมนะคะขอแบบเต็มที่ขอแบบเต็มที่1 2 3ไป
ไปไปไป
เฮ้ย โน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  ทำต่อทำต่อ เดี๋ยวนะ เดี๋ยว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 ไม่ต้องเป่าแล้วเหลือคนละขั้นทั้งหมดนี้ใครยังเป็นสเปิร์ม
ใช่แล้ว
คือแบบไม่เคยชนะเลยจริงๆอ่ะใครเป็นไข่ โอเคขอเรียงสเปิร์มไข่มา ใครเป็นตัวอ่อน
ไปแม็ก
แม็กตัวอ่อนอันนั้นเป็นทอม
ทอมมานานแล้วด้วย
ในเมื่อสี่คนนี้เป็นสี่คนที่เป่ายิงฉุบไม่ชนะดังนั้นก่อนที่จะเรียกเข้ามาเราต้องดูว่าใครแบบทำท่าในระดับตัวเองได้แรงที่สุด ถ้าแรง
ไปชุบข้างนั้นแหละแพ้เลย เนี่ยตบมือที่โตเลย
ถ้าแรงปุ๊บถึงให้มานั่งโอเค จนกว่าเพื่อนจะพอใจ เพื่อนคิดว่าคนไหนโอเคถึงเรียกมานั่งพร้อมนะคะ1 2 3ไป เฮ้ยดู ให้มันเถอะให้มันเถอะให้มันเถอะ ไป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  เฮ้ย ขยาย
ยังไม่ได้เข้าใช่ไหม โอ้โห
จริงๆอยากให้เข้าแล้วแต่ว่าเวไม่มีเพื่อนก็เลยให้ยืนด้วย
ได้ครับผม
ไปเลยมันใหญ่ได้กว่านี้ไหมมันใหญ่ได้อีกแกรู้อยู่แล้วเว จริงๆพร้อมพร้อมจะได้เรียนอย่างอื่นกันเนาะ1 2 3ไป
ขยายขยายขยายข้อต่อลูกขยายข้อต่อ
ขยายขยาย พอหน้าแมนกว่านี้หน้าแมนกว่านี้หน้ายังไม่แมน สวัสดีครับน้องสาวดิ
ให้เขาสวัสดีแล้วไหม
ไปเร็วเลย
ให้หนูทำอะไรนะคะ
ทองไม่ได้สวัสดีครับน้องเฮ้ยสวัสดีครับน้องสาวแค่นี้เอง
สวัสดีครับน้องสาว
ไปยืนนู่นเลย เฮ้ยมันดู easy อ่ะมันเป็นแบบ มันเป็นเกมที่แบบดูปัญญาอ่อนอ่ะแต่ถ้าเกิดหนู ครึ่งครึ่งกลางๆอ่ะมันแสดงว่าอย่างอื่นหนูก็ครึ่งครึ่งกลางด้วยอ่ะเราซีเรียสว่ะถึงแม้จะเป็นเกมเราก็ขอแบบเฮ้ยเอาให้เต็มแบบเฮ้ยว่าไงน้องสาวคือเอาให้มันสุด
ใช่ค่ะ
โอเคพร้อมนะเวเอาทีเดียวจะได้ไปเรื่องอื่นนะลูก1 2 3ไป
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
โอเค
เรียกสมาธิซะหน่อยอ่ะยืนทุกคนลุกเดินรอบห้อง
อ่ะ เดินโฟกัส
ชื่อ เฮ้ยเฮ้ยเงียบๆไปเดินเดินเดิน
โอเคเดินโฟกัสค่ะ ตัวใครตัวมัน
เวลาทุกครั้งที่ครูบอกให้เดินนะคะ เดินหาโฟกัสโฟกัสที่ดีคือระดับสายตาเดินไปให้ถึงเปลี่ยนโฟกัส สมาธิ week นี้เราเป็นกรุ๊ปบอยแบนด์นะเราทำงานเป็นทีม จริงๆแล้วการแสดงเราก็ต้องทำงานเป็นทีมเราไม่มีนักแสดงคนไหนที่เล่นคนเดียวนะลูก อ่ะมันจะมี monologue มีพูดให้ฟังหูฟังครูไปด้วยนะอย่างเพลงเราเพลงเราร้องเดี่ยวใช่ไหมหรือการแสดงมันมีแบบบทพูดคนเดียวแต่ก็ไม่ได้เล่นคนเดียวค่ะร้องให้ใครฟังเสมอ ใช่ไหมมีคนในจินตนาการเสมอ ทีนี้เดินยังไงให้ awareness ให้ตระหนักรู้ว่าเห็นเพื่อนว่าอยู่ตรงไหนทุกคนนะคะ เดินให้เห็นเพื่อนทุกคนค่ะ แต่ว่าไม่เดินเป็นวงกลมนะ
นั่นหมายความว่าเห็นด้วยนะคะว่าเราจะชนใครหรือจะชนของอะไรนะคะ
เดินตลอดนะไม่หยุดนะ
แต่ขอให้โฟกัสเป็นระดับสายตาแล้วโฟกัสเดียวนะคะ
เดินให้เห็นเพื่อนทุกคน สมาธินะหูฟังครูนะคะ ถ้าครูเรียกชื่อใคร ให้คนนั้น นับ2 วิในใจ และล้มหงายหลังลงไปเลยนะคะ อย่าเพิ่งตกใจ ใน2 วินั้น ถ้าครูเรียกชื่อใคร คนที่ไม่ถูกเรียกชื่อหาเพื่อนคนนั้นให้เจอค่ะ แล้วไปลองเขาไม่ให้เขาล้มลงโดนพื้น ให้เขาล้มช่วยกันนะคะ ให้เขาล้มลงมาบนมือพวกเราลูก ถ้าเขาล้มลงมาบนมือพวกเราเสร็จ ยกชูสุดแขนนะคะ นับ1 ถึง 10แล้วค่อยปล่อยลงมานะคะ ทวนอีกครั้งนะคะ สติดีๆนะ ถ้าครูเรียกชื่อใครต้องดีเลย์นะคะ2 วินะ ถ้าไม่ดีเลย์เพื่อนไม่ทันนะคะ
ให้นับในใจเลยนะคะ
นับในใจนะคะ นับ 1 2 แล้วล้มลงไปเลย
เช่น ค่ะ
คนอื่นรีบมาลองเขาให้ทันโอเค